สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะติดตามรับชม Boon News สดได้ค่ะ ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า โดยจะเปิดห้องให้รับชมนะคะ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ รีรันทาง Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปรับฟังข่าว แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกัน ในช่วงนี้ค่ะเรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ใครมีกำลังเรี่ยวแรงแค่ไหน ต้องทุ่มให้สุดฤทธิ์สุดเดช อย่าเสียดาย เพราะการชิงช่วงกับช่วงชิงมีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราให้บริจาค สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมา เราจะมีความสุข ความสำเร็จทุกภพทุกชาติค่ะ ก็ให้เราสั่งสมบุญนะคะ แล้วก็สร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังต่อไปนะคะ จากนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวกิจกรรมงานบุญต่างๆนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยเทยธรรมเป็นสังฆทาน โดยมีศูนย์กลางพิธีณห้องทานบดีห้าและหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย
ปัญจศีลานิยาจามะ
วันนี้เวลาสิบนาฬิกาณวัดพระธรรมกาย ได้จัด
สะภะ
พิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยเทยธรรมเป็นสังฆทานออนไลน์
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธานังคัจฉา
โดยมีการถ่ายทอดสดทางสถานีจี บีเอ็น และระบบซูม
มิธัมมังสรณังคัจฉามิภะคะวะโต
ในส่วนของการประกอบพิธีกรรมได้มีการกล่าวคำถวายต่างๆ จากนั้นคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
อะระหะโต สาธุโนภันเต
ก่อนที่คณะเจ้าภาพทานบดีจะได้ร่วมกัน
ภิกขุสังโฆ
ถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์
อัมหากัง
ผู้เป็นเนื้อนาบุญ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียคาถาและให้พร
จะทีนิ สปาริวาราริวารานิ
มีท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์
ปฏิคัน
พบพระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะจะต้องมีบุญที่ได้สั่งสมมาดีแล้ว เมื่อเกิดมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะดำรงตนอยู่ได้อย่างมีความสุขกันทุกคน เพราะการได้อัตภาพเป็นมนุษย์
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
นับว่าเป็นเรื่องที่ยากแสนยากแล้ว แต่การดำรงชีวิตให้ทรงคุณค่า
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลสจงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลสออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิดออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิดเรียนเชิญท่านครับ
ก็ยากหนักขึ้นไปอีก เพราะเกิดมาจะต้องทำมาหากินทำมาหาเก็บ ทำมาหาใช้ แต่จะมีสักกี่คน ที่ทำงานควบคู่กับการสร้างบารมี
บรรยายธรรมะ ธรรมในครั้งที่
ทำทานรักษาศีล
ครับ สาธุ
และเจริญภาวนา ทำสองอย่างควบคู่ไปอย่างมีประสิทธิภาพ
สาธุ
ตราบใดที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอุ
สา ธ
ยู่ เราต้องไม่ประมาทในการสั่งสมบุญ แสวงหาทรัพย์
ถวายเสร็จแล้วขอ
ด้วยขวนขวายเอาบุญควบคู่กันไปด้วย
ขอกราบ ครับ
เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ก็ควรเลือกเอาแต่กุศลความดีล้วนๆ
เจริญพ ร ท่านประธานบุญพิธี
เก็บเกี่ยวเอาบุญไปให้ได้มากที่สุด แล้วชีวิตของเราจะทรงคุณค่าและมีความหมาย
ท่านฐานะบุญที่ร่วมบุญ ผ่าน
ดังนั้นนะคะจึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมถวายภัตตาหารออนไลน์ที่จัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถเข้าร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูม ได้ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม เพื่อสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง อันจะแปรเปลี่ยนเป็นเสบียงบุญติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม พระสุธรรมยานวิเทศ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายค่ะ
เกียรติและยอดกันทุกท่านครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นพิธี
ณห้องแก้วสารพัดนึก
คณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว
สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม พระสุธรรมยานวิเทศ โดยภายในงานมีคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้พระสุธรรมยานวิเทศ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่และขยายงานพระพุทธศาสนาในต่างแดน และได้รับภารกิจงานพระศาสนาหลายหน้าที่
รักขณทายา
เช่น พระธรรมทูตสายโอชิเนีย
ติสรเนนะสห
ประเทศออสเตรเลีย
ปัญจศีลานิยาจา
นิวซีแลนด์ และหมู่เกาะแปซิฟิกใต้ เป็นประธานสภาองค์กรชาวพุทธ สหพันธรัฐออสเตรเลีย
นะโมตัสสะภะคะ วะโตสัมมาสัมพุทธัส
President of the Buddhist
สะ
Federation of Australia
นะโมตัสสะ
เป็นเลขาธิการมูลนิธิ หกสิบ ปีธรรมชัย เพื่อการศึกษาแห่งประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เป็นต้น ทั้งนี้ทางวัดพระธรรมกาย จะจัดพิธีสวดพระอภิธรรม พระสุธรรมยานวิเทศ
ผ้าบัง
ทุกวันตั้งแต่วันนี้ถึงวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และจะงดพิธีสวดพระอภิธรรม ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ภายในงานจะมีพิธีแสดงพระธรรมเทศนา สลับกับผู้นำบุญ ได้มากล่าวถึงความประทับใจ ที่ได้มีโอกาสสร้างบารมี ร่วมกับพระสุธรรมยานวิเทศ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมออนไลน์ได้ทุกวันที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ซี เอ็น สแลช แปด Meeting ไอ ดี เก้าหกหนึ่ง เจ็ดสามสามเก้า สี่แปดหนึ่งเจ็ด Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ คุณผู้ชมคะ ข่าวต่อมาเราไปรับชมภาพบรรยากาศงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง กรุงเทพมหานคร ที่ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า พร้อมทั้งพิธีเปิดทองยอดอาคารปฏิบัติธรรมพระผู้ปราบมาร เราไปรับชมข่าวบุญที่น่าสนใจนี้พร้อมๆกันค่ะ
ความสำเร็จของศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างในวันนี้ ล้วนมีคณะเจ้าภาพมหาเศรษฐีผู้มีบุญทุกท่าน เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน ถวายทรัพย์ด้วยความศรัทธา เพื่อยังประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่งานพระพุทธศาสนา อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งวันนี้กัลยาณมิตรอังคณาศรีวรรณวัฒน์เป็นหนึ่งในนักสร้างบารมีผู้มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ได้ปรารภเหตุครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปี รับบุญเป็นประธานผ้าป่าสามัคคี สร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระผู้ปราบมาร เพื่อใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ในช่วงต้นของการประกอบพิธีกรรม กัลยาณมิตรอังคณา และกัลยาณมิตรภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์ ได้เป็นประธานฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และภายในงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เกรียงฤทธิ์สิริธโน ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างเป็นประธานสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสครบรอบอายุวัฒนมงคล แปดสิบเจ็ด ปี กัลยาณมิตรอังคณาศรีวรรณวัฒน์ ส่วนพิธีกรรมถัดมาเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยกัลยาณมิตรอังคณาศรีวรรณวัฒน์ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยคณะเจ้าภาพ ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์นำกล่าวคำถวายยอดอาคารปฏิบัติธรรม ส่วนกัลยาณมิตรจงจิต วรพจน์ธนพงศ์นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร กัลยาณมิตรเบญจวรรณเมธีตุลสถิต และกัลยาณมิตรอัญชนาวงศุลไกร นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนกัลยาณมิตรสำรวย เมฆวรวุฒินำกล่าวคำถวายหลอดไฟแสงสว่าง ก่อนที่กัลยาณมิตรเพียงเพ็ญชูเกียรติสกุลการ และกัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณี จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน ทางด้านกัลยาณมิตรสมพงษ์อัจฉริยะอนุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ลำดับสุดท้าย กัลยาณมิตรกุลนิดา กาญจนวรกิจ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อถึงเวลาสั่งสมมหาทานบารมี คณะประธานพระป่าและคณะประธานรอง ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เทียนพรรษา พร้อมทั้งต้นผ้าป่า แด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ ส่วนช่วงท้ายของพิธีกรรมในวันนี้ คณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ร่วมกันประกอบพิธีปิดทองยอดอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งพิธีกรรมที่จัดขึ้น นับเป็นภาพประวัติศาสตร์อันงดงามของเหล่ายอดนักสร้างบารมี ที่ต้องจารึกไว้ในความทรงจำ เพราะทุกท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้สถาปนาอาคารปฏิบัติธรรม พระผู้ปราบมารหลังนี้ ให้สำเร็จได้อย่างงดงาม ควรค่าแก่การอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งวันนี้ทีมข่าว Boon News ได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมทอดผ้าป่า โดยกัลยาณมิตรอังคณาศรีวรรณวัฒน์ได้เล่าถึงความตั้งใจที่ได้มาเป็นประธานผ้าป่าสามัคคี เนื่องในโอกาสครบรอบอายุวัฒนมงคล แปดสิบเจ็ด ปี ซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ทุ่มเทกำลังทรัพย์สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ
ทีแรกก็มานั่งปฏิบัติธรรมใส่บาตรเห็นคนที่ศูนย์ตั้งใจก็เลยมาบ่อยมาบ่อยมาบ่อยติดใจก็เลยมาเรื่อยๆแล้วเห็นหลวงพี่บอกจะสร้างจะทำที่ก็เลยร่วมบุญด้วยค่ะปลื้มใจค่ะเห็นเห็นทุกๆงานแล้วปลื้มมากอยากจะทำทุกบุญเลยค่ะปิติมากค่ะดีใจมากปลื้มมากเลยค่ะมาทั้งวันอย่างนี้ไม่ค่อยไหวนะงานบุญเนี่ยทั้งวันก็อยู่ได้ค่ะ
เช่นเดียวกันกับกัลยาณมิตรจงจิตวรพจนพงศ์ประธานรองผ้าป่าสามัคคี หนึ่งในผู้ร่วมทำบุญบุกเบิกศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ก็ได้เล่าถึงความปลื้มใจ และอยากให้ศูนย์นี้สร้างเสร็จโดยเร็วพลัน เพื่อเป็นสถานที่รองรับผู้มีบุญที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะ
ก็ปลื้มค่ะมาแล้วก็ปลื้มทุกครั้ง แล้วก็อยากให้ศูนย์ที่นี้เสร็จเร็วๆด้วยอะค่ะ ก็จะได้มีสาธุชนมาใช้กันเยอะๆ ก็จะได้มีบุญกันเยอะๆทุกๆคนนะคะ ก็อยากให้สถานที่ตรงนี้ค่ะ ได้สร้างความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป จะได้เป็นที่รองรับให้ผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมให้มากๆยิ่งๆขึ้นไปอะค่ะ
ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์ได้เล่าถึงความปลื้มใจที่ได้พาคุณแม่มาร่วมสั่งสมบุญเป็นประธานทอดผ้าป่า ซึ่งท่านได้ใช้วันเวลาที่มีอยู่อย่างเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และต่อพระพุทธศาสนา
ในวันนี้นะคะก็มีความปลื้มใจมากที่ได้พาคุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ซึ่งในเดือนนี้ค่ะท่านจะอายุครบ แปดสิบเจ็ด ปี ได้มีโอกาสมาร่วมทอดผ้าป่าเพื่อสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นสถานที่ที่สาธุชนเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็นำพระธรรมคำสอนเนี่ยค่ะออกไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เท่ากับว่าคุณแม่จะได้ใช้วันเวลาที่มีอยู่ เอ่ออย่างเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น แล้วก็ต่อพระพุทธศาสนาค่ะ คุณแม่เนี่ยค่ะท่านเป็นกัลยาณมิตรท่านแรกที่ พากล้วยเข้าวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ทำสอนให้เราเป็นทั้งต้นบุญเป็นทั้งต้นแบบ สอนให้เราได้รักในการสั่งสมบุญแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะ ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างจนเราเอ่อซึมซับไปเองอะนะคะ เราก็เลยมีความรักแล้วก็หวงแหนในพระพุทธศาสนา สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่พระธรรมยาตราท่านได้มาพักค้าง แล้วก็ความสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์สาขาศูนย์ปฏิบัติธรรมที่อยู่ภายในกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็อยู่ใจกลางเมืองหลวงนะคะ จึงอยากจะเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมกันสถาปนาบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ให้เป็นบุญยสถานแห่งการประพฤติธรรม ให้เป็นศาสนสถานที่จะสร้างคนดีให้กับสังคม แล้วก็ยังความผาสุกแล้วก็เจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญแบบนี้นะคะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ คณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าเติมเต็มกุฏิสงฆ์ณศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชาและวันพระใหญ่ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเติมเต็มกุฏิสงฆ์จำนวนสี่หลังโดยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ พร้อมทั้งประกอบพิธีอาราธนาศีลส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยามสูตรจากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเติมเต็มกุฏิสงฆ์ติดตั้งประตูหน้าต่างกระจกมุ้งลวดซึ่งจะเป็นที่พักของคณะสงฆ์ผู้เป็นอายุพระพุทธศาสนา โดยท่านประธานผ้าป่าในครั้งนี้คือกัลยาณมิตรจรุนศรีทองสร้อยและกัลยาณมิตรอัจจิมาปลื้มจิต โดยได้รับความเมตตาจากพระสมุสรพงษ์สุทธสัทโธเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีเมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมโดยท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายประตู ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรณภักดิ์หันสาพันธ์พิธีนำกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝนโดยมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญมณีเวศวโรดมนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรรัชดารักษ์อุเทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรเตือนใจอุเทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นท่านประธานผ้าป่าได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอันมีอุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งประตูหน้าต่างแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะญาติมิตรก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมร่วมกันซึ่งในวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันบุญที่ผู้มีบุญได้ร่วมกันมาสั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างปลื้มปิติค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับการที่ทุกท่านได้มีส่วนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะทางด้านศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชจังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานบุญเนื่องจากเนื่องในเทศกาลงานบุญพุทธประเพณีเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยทางศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชจังหวัดนครราชสีมาได้สืบสานประเพณีเข้าพรรษาเพื่อส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเนื่องในเทศกาลงานบุญพุทธประเพณีเข้าพรรษามหามงคลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่หกแล้วนะคะโดยภายในงานก็มีกิจกรรมงานบุญต่างๆมากมายที่จะให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมสั่งสมบุญกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝน กิจกรรมหล่อเทียนพรรษาถวายเป็นพุทธบูชา สวดมนต์นั่งสมาธิเวียนเทียน รวมทั้งการรับฟังการบรรยายธรรมจากพระอาจารย์ ซึ่งกิจกรรมงานบุญจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ชั้นหนึ่ง ลอนดอน ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช และที่ผ่านมาก็ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนชาวไทย ถือเป็นโอกาสอันดีนี้ที่จะทำกิจกรรมบำเพ็ญกุศลต่างๆ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยมาเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นในครั้งนี้กัลยาณมิตรทิพย์ศิรินบีอินทกนก ได้เป็นผู้แนะนำวิธีการนั่งสมาธิพร้อมทั้งเชิญชวนทุกท่านนั่งล้อมวงให้แต่ละท่านเล่าถึงความดีที่ตนเองได้ทำตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างก่อนที่ชาวท้องถิ่นทั้ง สิบสาม ท่านที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จะได้ร่วมกันฝึกนั่งสมาธิ หลังจากที่นั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วกัลยาณมิตรไซมอนได้เล่าประวัติส่วนตัวเหตุที่ทำให้ได้มาร่วมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียความสุขที่ได้รับจากการนั่งสมาธิและการนั่งสมาธิช่วยให้มีความสุขในการดำเนินชีวิตได้อย่างไรทำให้ชาวท้องถิ่นทุกท่านที่ได้มาในครั้งนี้ได้รับความประทับใจและปลื้มปิติเป็นอย่างมากพร้อมทั้งอยากจะมาร่วมนั่งสมาธิอีกในครั้งต่อไปค่ะ มาต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์พร้อมทั้งพิธีสวดพระอภิธรรมแด่พระสุธรรมยานวิเทศค่ะ ภายในงานผู้แทนคณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายแด่ถวายบุญกุศลแด่พระสุธรรมยานวิเทศพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรนารีสัทธาผลและกัลยาณมิตรธนพรวอนเนอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องวันอาสาฬหบูชาโดยพระมหาปิยณัฐ ปิยชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์และรับพรเป็นภาษาบาลี หลังเสร็จกิจกรรมงานบุญสาธุชนทุกท่านได้ช่วยกันเก็บงานทำความสะอาดรักษาสมบัติพระศาสนาตามหลักความดีสากล ยู จี ไฟว์ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านด้วยความปีติใจกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีท็อป สิบ นะคะยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปร่วมรับชมนะคะว่ามีที่ที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่หนึ่งแก้วภูธรแปด อันดับสองนครหลวงสิบเอ็ดอันดับสามนครหลวงหนึ่งอันดับสี่นครหลวงสิบสี่ อันดับห้านครหลวงหกอันดับหกนครหลวงเจ็ดอันดับเจ็ดนครหลวงสิบสองอันดับแปดนครหลวงห้าอันดับเก้านครหลวงสิบเจ็ดอันดับสิบนครหลวงสิบหก ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่งจังหวัดสุรินทร์อันดับที่สองจังหวัดสระบุรีอันดับที่สามจังหวัดขอนแก่นอันดับที่สี่จังหวัดมหาสารคามอันดับที่ห้าจังหวัดกำแพงเพชรอันดับที่หกจังหวัดเลยอันดับเจ็ดจังหวัดอ่างทองอันดับแปดจังหวัดปทุมธานีอันดับเก้าจังหวัดศรีสะเกษและอันดับสิบจังหวัดยโสธรค่ะก็อย่าลืมนะคะสวดแล้วส่งยอดกันเข้ามาได้นะคะที่เว็บไซต์ for brighter world dot com ค่ะ และในวันนี้ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจใน Zoom มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อที่จะได้ร่วมกิจกรรมผ่าน Zoom กันค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาขออภัยค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ค่ะที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ไพฑูรย์สุขิโต สามารถรับชมได้ค่ะที่ Meeting ไอ ดี แปด สอง ห้า สอง เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ที่ zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาให้ทุกท่านได้รับทราบกันด้วยนะคะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านจบนะคะ เนื่องในวันสมาธิโลกค่ะ ซึ่งก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สวดแล้วสามารถส่งยอดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com หรือว่าสามารถที่จะส่งผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ที่ เอฟ บี ดับเบิลยู ก็ได้นะคะ อีกหนึ่งงานบุญค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พิธีมุทิตาสักการะ พระภิกษุ ผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค ปีที่ สามสิบห้า พิธีถวายมหาสังฆทาน สองพัน กว่าวัด ทั่วประเทศ ปีที่ ยี่สิบสาม พิธีถวายไทยธรรม สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เนื่องในวันสมาธิโลก ก็ร่วมกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ และขอกราบนิมนต์พระภิกษุสามเณรและเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมกันสร้างสันติสุขภายใน เพื่อสันติภาพภายนอก ด้วยการนั่งสมาธิและส่งภาพ เพื่อรวมเป็นสถิติ ภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก หนึ่งล้านภาพ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ เน้นภาพเดี่ยวนั่งสมาธิเต็มตัว ชุดสุภาพ ไม่ต้องระบุชื่อ นามสกุล ถ้าถ่ายภาพนั่งสมาธิเป็นกลุ่มก็จะนับเป็นหนึ่งภาพ ทั้งนี้เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริง โดยสามารถส่งไฟล์ภาพมาได้นะคะที่เว็บไซต์ meditation photo dot com ตั้งแต่บัดนี้ค่ะ จนถึงวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และอีกหนึ่งบุญนะคะ ขอเชิญชวนสาธุชนมารับบุญ รักษาสมบัติพระศาสนาค่ะ ด้วยการร่วมกันแกะถ่าน แอล อี ดี นะคะ โดยรับบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ระหว่างเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ รับบุญที่มหารัตนวิหารคตแปด และมหารัตนวิหารคตสามสิบเอ็ด วัดพระธรรมกาย โดยใช้เส้นทางเข้าออกประตูเจ็ด ซึ่งผู้ที่จะมารับบุญนะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการแล้วก็เกณฑ์นะคะ ซึ่งก็คือต้องฉีดวัคซีนแล้ว สอง เข็ม หรือตรวจ เอ ที เค เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ หากไม่สบายให้งดมารับบุญก่อนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญรวมไปถึงข่าวประชาสัมพันธ์ที่จะทำให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะสำหรับวันนี้ Boon News หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ โดยทุกท่านสามารถที่จะรับชมได้นะคะที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้าแปดสามแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเก้าเก้า Passcode ศูนย์เจ็ดสอง และยังสามารถดูทบทวนใน YouTube ช่องข่าว Boon News นอกจากนี้ก็ติดตามรับชมทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าทะโทธัมมังนะปัสสติกุทโท เมื่อโกรธมักมองไม่เห็นธรรม วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ